เมื่อยบอ บอขอนแก่นมักหมอลำบอ มักบอ มักหมอลำบอ อ๋อ จ้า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  ยังก่อน เชฟปะโอเค ทั้งนี้ว่ายังก่อนว่าหันว่าได้ยิน หือ มักแล้วครับ โอ้ โอ้มักแล้วขอบคุณค่ะนึกว่าขอเพลงมักแล้วครับร้องก็ได้เด้ โตแล้วนะ
ลึกโพด
ทางนี้ว่าไงทางนี้ว่าไงแป๊บนึง ฮะ
น่ารักมากเลยค่ะ
หา
เชฟปะ
เด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึง
เด้งดึง แล้วขออีกเพลงด้วยไม่ใช่ผมเพลง
อ๋อ หมอลำที่เขาจังไปเขามีความรู้สึกทั้งสี่ที่สู เพลงอะไรนะ คนสวยดูดีเด้งดึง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 ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายได้แค่เสียเซลก็คนมันสวยเลือกได้สวยไม่เกรงใจใคร เพอร์เฟกอะไรนี่บอก
เนี่ยมันเป็นเพลงนี้อยู่บ่ทั้งวงก็มีเข้าใจอยู่คนเดียวคือไอ้แมน
เอา เราเกิดทันนะเพื่อนๆสวยเด้งดึง ไม่ทันหรอ เอาสิเด้งดึงบ่เด้งดึงเนาะขออนุญาตดูเนื้อเพลงได้ไหม เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงออกใหม่นะคะแต่ว่า ในฐานะแฟนคลับ ในฐานะ แฟนคลับพี่เวียงนฤมลแล้วก็ชื่นชอบผลงานเพลง
อ่า
ฮักอายพายเด้งดึงเป็นการส่วนตัวนะคะ
ชอบตรงไหนครับ
อะเด้งดึงอะเด้งดึง แต่ว่าสัญญากับแม่เราเด้ว่าถ้าแกเพลงนี้ร้องตัวต้องเป็นคนร้องท่อนเด้งดึง
ว่า
ต้นเอาไม้ไปถือให้แมนร้องท่อนเด้งดึง
ได้ครับ
ไปบอลไปบอลไปอ้าวฮักอายพายเด้งดึงค่ะขออนุญาตดูเนื้อเพลงนะคะ อาจจะบอกเป๊ะนะเพราะว่า ร้องด้วยหัวใจ ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนะ สถานคนอื่นเขาบอกว่าเห็นละพี่ชายน้องได้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา บ้าผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางหน้าชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้ทนว่าอยากเสนามาแทนต้องรอถ้าบ่อุ่นปัดมาพออายมารอให้น้องอยู่หน้าเด็ก เฮ้ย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  เตรียมตัว นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่หน้าเด็กไป ตกตะลึงอายมีผู้แล้ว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 ผู้เคยไปเอาให้พ่อเศร้าเห็นแต่เราเขามาอย่างกูน้องยังดูอยู่ข้างดึงดึงตกตะลึงน้องมาอย่างเออสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจร้ายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาว่าพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางหน้าชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆคนว่าจะเสนาตะลึงตลอดหากว่าขึ้นฝันมาพออายมารอให้น้องอยู่ภาคเออ มาหาไปน้อง